สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก ช่องแบงค์พันสูตรหวยทุกท่าน และก็ มิตรรักนักเสี่ยงโชคทุกท่านนะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ดูจบก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผมกดติดตามให้ด้วย เพื่อที่จะว่าเราจะได้ไม่พลาดนะคลิปวิดีโอนะครับทั้ง เป็นคลิปหรือว่าเป็นการสตรีมมิ่งสดนั่นเองนะ ข้อมูลต่างๆเราจะได้ไม่พลาดนะครับผม ผมจะมีลง บางทีก็ลงทุกวันบางทีก็ช่วงนี้ มีภารกิจนิดหนึ่งก็อาจจะเว้นสัก1วัน2วันก็ จะลงคลิปให้เราได้รับชมนะครับ ก็ในแต่ละงวดก็จะลงหลายคลิปเหมือนกันนะครับ ให้เราได้ติดตามนะครับหลายๆสูตรนะทั้งบนและล่างเลขวิ่งตัวเดียวเด่นล่างเด่นบนนะครับ แล้วก็ปักหลัก110หน่วยนะ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการวิเคราะห์ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ รับชมแล้วนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็จะเป็น ชุดสูตรนะครับที่จัดทำขึ้นมาจากสถิติที่ออกมาแล้วนะครับ จัดทำเป็นสูตรนะครับคิดค้นออกมาก็นำมาทำเป็นสูตร ให้เราได้รับชมนะครับก็มีทั้ง สูตรที่เดินต่อนะครับและก็ไม่เดินนะครับก็มี ปะปนกันไปนะครับก็จะเป็นการนำเสนอในเชิงสถิตินะครับผมและก็ มาลุ้นกับ งวดข้างหน้านะครับโดยที่มีสถิติ ให้เราได้ พิจารณาด้วยนะครับ มาดูนะครับ งวดสูตรนี้นะครับเสียดายนะครับมาแค่หลักหน่วยนะ ชุด เดินดี10งวดนะครับผม4ชุดตรงงวดที่ผ่านมานะครับ มาเฉพาะ เลขสูตรหลักหน่วยนะ ก็จะเดินงวดที่11นะครับผมเลขที่ออกก็คือ3 3 2นั่นเองนะครับผมถ้าเราปิด เสียดายในกลุ่มก็เน้น รูดหน่วยนะแต่ว่าไปเน้น82กับ62งวดที่ผ่านมานะครับ บางท่านก็นำไปรูดก็โอเคนะครับแต่ผมตัวเน้นนะครับ คือเน้นสุดๆเลย82กับ62งวดที่ผ่านมาแต่วิ่งตัวเดียวก็2เลยนะครับ ถ้าเน้นวิ่งรูดก็เน้นหน่วยด้วยงวดที่ผ่านมานะที่ได้อ่ะ เรามาดูนะครับ ชุดนี้นะครับก็จะเป็นชุดที่ ผมจะคำนวณเฉพาะหลักหน่วยนะงวดที่12นะครับ ต่อไปนะ เพื่อมาประกบคู่กับชุดนี้หลัก10ล่างที่เดินดีนะครับ13งวดนะ จัด สูตรเด็ดๆมาลงให้เลยนะครับผม เอาที่มาดูนะครับสูตรหลักหน่วยนะ หลักแสนนะครับบวกกับหลักพัน4ครั้งนะครับบวกร้อยหน้าที่1หน่วยหน้าที่1ร้อยท้ายที่2ร้อยหน้าที่2ขออภัยร้อยท้ายที่1นะครับและก็หน่วยท้ายที่2นะครับ เห็นนะ หน้าที่1ท้ายที่1บวก6คงที่ด้วยนะครับ หลักหน่วยนะครับเมื่อบวกกันแล้วก็จะได้นะครับ7บวก8นะครับผมบวก7 4 28เอาไป8นะ7บวก8 15บวก9 24บวก5 29บวก4 33บวก9 42บวก6 48ใช้แค่8นะ มาตั้งเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับ ได้8แล้วนะครับ นับเพิ่มไปเลยนะครับ1แต้มได้9นะครับหน่วยบนนะครับสำหรับสูตรเด่น2ตัวมาตัวชุดนี้นะครับ ก็จะได้เลข8ตัวแรกนะครับและก็ เลข9อีกตัวหนึ่งนะครับ ชอบตัวไหนครับลายทางเดินที่ เดินตรงดิ่งลงมานะครับ เลขอะไรครับเลข9นั่นเองนะครับจะมาไหม งวดต่อไปงวดวันที่1เดือน เมษายนพ.ศ. 2568 นะครับ เรามาดูเลยครับผมสูตรหลัก10ล่างนะครับสูตรชุดนี้ก็ ทำเอาไว้นะครับตั้งแต่10งวดมันมานะครับแล้วก็ เดินมา3งวดนะ สูตรเนี้ย ก็จะเป็นสูตร เก่าของผมที่ทำไว้นะครับแล้วก็เดินจริงมา3งวดแต่ก็มาลงให้เราได้รับชมดู งวดนี้งวดแรกนะครับ เรามาลุ้นดูว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับ มาดูครับ งวดที่1ครับเด่น1กับ3ออก3 7เข้า3หลัก10ล่างนะครับงวดที่2เด่น5กับ7ออก5 9เข้า5หลัก10ล่าง งวดที่3เด่น0 2 10ล่างออก0 0เข้า0หลัก10ล่าง งวดที่4เด่น1กับ3ออก3 2นะครับเข้าเลข3หลัก10ล่างนะครับงวดที่5เด่น1กับ3หลัก10ล่างนะครับออก38นะครับ เข้าเลข3หลัก10ล่างนั่นเองนะครับงวดที่6เด่น10ล่าง4กับ6เลขที่ออก2ตัวล่าง6 1นะครับเข้าเลข6ที่10ล่างนะครับ งวดที่7เด่น10ล่าง2 4นะครับเลขที่ออก2 1นะครับ2ตัวล่างนะครับเข้าเลข2หลัก10ล่างนั่นเองนะครับ งวดที่ 8 เด่น 10 ล่าง 5 กับ 7 นะครับ เลขที่ออก 2 ตัวล่าง 5 1 นะครับ เข้าเลข 5 ที่ตำแหน่งหลัก 10 ล่างนั่นเองนะครับ งวดที่ 9 เด่น 10 ล่าง 0 2 นะครับ เลขที่ออก 2 3 นะครับ เข้าเลข 2 หลัก 10 ล่างนะครับ งวดที่ 10 เด่น 10 ล่าง 5 7 นะครับ เลขที่ออก 5 1 นะครับ เข้าเลข 5 หลัก 10 ล่างนั่นเองนะครับ งวดที่ 11 เด่น 10 ล่าง 3 5 นะครับ เลขที่ออก 5 0 นะครับ เข้าเลข 5 หลัก 10 ล่างนั่นเองนะครับ งวดที่ 12 นะครับ เด่นหลัก 10 ล่าง 5 7 นะครับ เลขที่ออก 5 4 นะครับ เข้าเลข 5 หลัก 10 ล่างนะครับ งวดที่ 13 เด่นหลัก 10 ล่าง 3 กับ 5 เลขที่ออก 3 2 นะครับ เข้าเลข 3 ตำแหน่ง 10 ล่างนั่นเองนะครับ สถิติที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นสูตรที่เดินดีมากสำหรับ 10 ล่างเด่นแค่ 2 ตัวมาตัวนะ ก็งวดที่ 14 นะครับ เราก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ประจำงวดวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2568 นะครับ ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวผมจะจับคู่กับหลักหน่วยล่างให้นะ สูตรนะครับผมเราจะใช้นะครับ จะใช้หลักพันนะครับ บวกกับ 10 บน 2 ครั้งนะครับ บวก 10 ล่าง 1 ครั้ง บวกหลัก 10 3 ตัวหน้าครั้งที่ 2 2 ครั้งนะครับ บวกหลัก 10 3 ตัวท้ายครั้งที่ 1 นะครับ 3 ครั้งนะครับผมบวก 2 ครั้งที่นะครับ เราก็จะได้ดังนี้นะครับ 7 บวก 6 บวก 6 บวก 3 บวก 2 บวก 2 บวก 5 3 ครั้งนะครับ บวก 2 ค่าคงที่ด้วยนะครับ 7 บวก 6 บวก 6 เป็น 19 นะครับ 19 บวก 3 22 บวก 2 บวก 2 ก็จะเป็น 26 26 บวก 5 บวก 5 เป็น 36 บวก 5 เป็น 41 บวก 2 เป็น 43 นะครับ บวก2เป็น45ไหมนะครับ นะ2ครับตรงนี้ก็5 4นะครับ7 9 12 16 21 23 23บวก2เป็น25โอเคนะได้5นะ นะครับ ได้ นะครับ3นะครับเพราะว่า2ก็คือตัว ค่าคงที่นั่นเองนะครับได้3นะครับเป็นตัวเด่นตัวแรกนะรับเพิ่มไป2ได้5นะครับก็จะได้3กับ5นะครับผมนะครับ หลัก10ล่างนะครับผมงวดที่14นะครับ ก็จะเป็นงวดที่ วันที่1เมษายนนะครับผม3กับ5จะมาตำแหน่ง10ล่าง อีกหรือไม่นะครับ10ล่างหน่วยล่างนะครับ หน่วยได้ เลข8กับ9จับคู่ชุดนะครับผม นะครับ จับคู่ชุดก็จะได้ดังนี้นะครับผมนะ มาดูเดี๋ยวผมจะ เขียนเป็นชุดคู่ชุดให้นะครับ หลัก10นะครับ3กับ5หลักหน่วย8กับ9นะครับผม จับคู่ได้8 38 39 58 59นะครับ ประจำงวดวันที่1เดือนเมษายนพ.ศ. 2568นะครับ ชุดเด่น2ตัวล่างตรงๆนะครับหรือว่า2ตัวท้ายรัฐบาลนะครับ ก็ยังไงครับรอผลดูนะครับว่าสูตรทั้ง2สูตรนะครับ10ล่างหน่วยล่างจะเดินต่อทั้ง2สูตรหรือไม่นะครับ ก็เป็นชุดแนวทาง น้อยชุด4ชุดตรงๆนะครับ ท่านใดที่ชอบน้อยชุดคลิปต่อไปนะครับก็จะเป็นคลิป3ตัวตรงนะครับ3ตัวตรงชุดเดียวนะครับเป็นชุดสูตรที่3นะครับ ก็จะเป็นชุด หลักร้อย1ตัวหลัก10 1ตัวหลักหน่วย1ตัวนะครับ แบบน้อยชุดชุดเดียวแบบตรงๆเลยนะครับผมนะครับท่านใดที่ชอบแบบ สูตรวัดใจนะครับ ตัวเดียวนะครับก็รอติดตามมาได้คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ